คลื่นที่สูง 2-3 เมตร พัดเข้าสู่ชายฝั่งก็ทำให้เทศบาลนครสงขลาต้องปักธงสีแดง เป็นสัญลักษณ์เตือนภัย ห้ามประชาชนและนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเล ทั้งที่หาดชลาชนแล้วก็หาดสมิลาอำเภอเมืองสงขลาอย่างเด็ดขาดค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ขณะเดียวกันก็มีการแจ้งเตือนภัยต้นสนริมชายหาดที่อาจจะล้มลงมาได้จากคลื่นที่กัดเซาะชายฝั่ง ส่วนสภาพอากาศยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในบางพื้นที่ทำให้หน่วยงานต่างๆ เตรียมความพร้อมค่ะ ทั้งเรื่องของการระบายน้ำเพื่อรองรับปริมาณน้ำที่จะเข้ามาเพิ่มเติม โดยสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่ 11 ได้ยกบานประตูระบายน้ำทั้งหมดที่ประตูระบายน้ำบ้านนาควรอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากคลองอู่ตะเภาลงคลองภูมินาถดำริก่อนที่จะไหลลงทะเลสาบสงขลาสำหรับเตรียมพร้อมรองรับน้ำใหม่จากฝนที่ตกหนักลงมา โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกจังหวัดสงขลาจึงได้ออกประกาศเตือนค่ะวันที่ 17-18 เดือนนี้ธันวาคมจะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งก็จะทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักในหลายพื้นที่ค่ะ